สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับช่อง G Amulet 156 พระบ้านนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 15 นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามนะครับ ก็ขอให้พี่ๆท่านใดที่แวะเวียนเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้พบ พระที่ถูกใจนะครับ ก็จะได้สอบถามกันได้นะครับ ทางช่อง G Amulet 156 พระบ้านนะครับ ก็จะมีช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะเป็นเบอร์โทรนะครับ 0644359142 นะครับ ทุกรายการรายการละ300 บาทนะครับ ปลายทางบวก50 บาทนะครับ4รายการ 1,000 บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 15 นะครับ พี่ๆท่านใดก็ ชอบรายการไหนก็ แจ้ง EP น้องแล้วก็ แจ้งรายการน้องนะครับ ถ้าสมมุติพี่ๆท่านใดที่มีไลน์นะครับแอดไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ส่งรูปหรือว่าสอบถามน้องจะได้ส่งรูปให้พี่ได้นะครับ องค์ไหนเป็นอย่างไรถูกใจยังไงนะครับ สอบถามกันได้นะครับ วันนี้น้องก็มีพระ เข้ามาใหม่นะครับ ไม่กี่รายการ สำหรับ รายการที่1นะครับ รายการที่1ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงปู่สุขนะครับ วัดโพไซทองนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณหลวงปู่สุขนะครับ วัดโพไซทองนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่1นะครับ นี่นะครับ รายการที่1นะครับ เป็นหลวงปู่สุขวัดโพไซทองนะครับ ต่อไปรายการที่2นะครับ รายการที่2จะเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่2นะครับ นี่ ด้านหลังมีรอยจานนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีรอยจานนะครับ รายการนี้จะเป็นรายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับ รายการที่3นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับ นี่นะครับเหรียญมหาเศรษฐีหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญรายการที่3นะครับเหรียญมหาเศรษฐีหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ต่อไปรายการที่4นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับนี่ อายุ77ปีนะครับ นี่นะครับลาภผลพูนทวีนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่4นะครับ ต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5จะเป็นเหรียญหนุนดวงนะครับหลวงปู่แพ้วปวโรนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่5นะครับ เป็นเหรียญหนุนดวงเหรียญหนุนดวงหลวงปู่แพ้วนะครับปวโรนะครับรุ่นพิเศษนะครับ ต่อโค้ด2โค้ดนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่6นะครับ นี่ครับรายการที่6นะครับเป็นเหรียญจปรปืนไขว้นะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่ รายการนี้ปี13นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับจปรปืนไขว้นะครับ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่6นะครับ นี่นะครับรายการนี้เป็นรายการที่6นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่7นะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโกศิดารามนะครับ นี่เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสีดารามนะครับ ต่อโค้ด3โค้ดนะครับรายการนี้ นี่ครับด้านหลังก็เป็นยันนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญกลมนะครับ มงคลถาวรนะครับเป็นเหรียญมงคลถาวรนะครับปี55นะครับรายการนี้นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับต่อโค้ด3โค้ดนะครับ นี่ ต่อไปรายการที่8นะครับ รายการที่8จะเป็นเหรียญจีกอฮงนะครับต่อโค้ดราหูนะครับ นี่นะครับ กขอ นะครับ เป็นเหรียญจีกอฮงนะครับต่อโค้ดราหูนะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่9นะครับ นี่นะครับ รายการที่9นะครับเป็น หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับรายการนี้เป็นรายการที่9นะครับ เป็นเหรียญใบสาเกนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ปี06นะครับรายการนี้เป็นเหรียญใบสาเกหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเหรียญปี06นะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่9นะครับ ต่อไปรายการที่10นะครับรายการที่10นะครับเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับนี่นะครับ เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เหรียญเสมาพัดยศนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่11นะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับจะเป็นหลวงพ่อเอียนะครับเหรียญมังกรคู่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่12นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ นี่ นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่13นะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ เป็นเหรียญลัดโตนะครับหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่14นะครับ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับเป็นเหรียญลัดโตหลวงพ่อแดงนะครับรายการนี้เป็นรายการที่14นะครับรายการนี้เป็นรายการที่14นะครับปี16นะครับ นี่ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับรายการที่15นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการนี้ รายการนี้เป็นรายการที่15นะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับรายการนี้เป็นรายการที่16นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางปี12นะครับ ต่อไปรายการที่7นะครับ <coughs> นี่รายการที่7ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ นี่นะครับเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่17นะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18จะเป็นตลับ นี่นะครับ เป็น ตลับหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19เป็นเหรียญหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ รายการนี้เป็นรายการที่19นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับจะเป็นเต่าหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะฮะเอ้ยเต่าหล่อหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับเต่าหล่อหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ นี่นะฮะ รายการนี้เป็นรายการที่20นะครับ เป็นเต่าหล่อโบราณนะครับ ต่อไปรายการที่21นะครับ นี่รายการนี้เป็นรายการที่21นะครับจะเป็น รูปหล่อหลวงปู่ดู่นะครับวัดสแกนะครับนี่นะครับ รูปหล่อหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับนี่ รูปหล่อปี2กว่านะครับเนี่ย ด้านหน้าต่อโค้ดนะครับรูปหล่อนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่21นะครับ เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ดด้านหน้าด้านหลังนะครับ ต่อไปรายการที่22นะครับ รายการที่22นะครับก็จะเป็นเต่ารุ่นสุขใจนะครับหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับต่อโค้ด2โค้ดนะครับ นี่ นะครับ เป็นเต่าสุขใจหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ นี่นะครับต่อโค้ด2โค้ดนะครับซ้ายขวานะฮะ ต่อไปรายการ23นะครับ นี่นะครับรายการที่23นะครับเป็นปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับไม่ทราบที่นะครับรายการนี้ นี่นะครับ เป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะครับ นี่นะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับไม่ทราบที่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่23นะครับ ต่อไปรายการที่24นะครับรายการที่24ก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่วัดกลางบางแก้วนะครับ รายการนี้มีรอยจานด้วยนะครับ นี่ เหรียญหล่อหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับมีรอยจานนะครับ3แถวนะครับแล้วก็มีด้านบนด้วยนะครับ นี่เหรียญหล่อเจ้าสัวนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่24นะครับ ต่อไปรายการที่25นะครับ นี่ รายการที่25นะครับ เป็นเหรียญกลมหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับ เป็นเหรียญเศรษฐีนะครับมีต่อโค้ดนะ นี่ครับต่อโค้ดมุมนี้ เป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับปี31นะครับ นี่ หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับรายการนี้นะครับเป็นรายการที่25นะครับ เป็นเหรียญเศรษฐีปี31หลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับวัดสแกนะ ต่อไปรายการที่26นะครับ รายการที่26นะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับนี่ รูปหล่อฉลุนะครับ หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่26นะครับ นี่นะครับ ต่อไปรายการที่27นะครับ รายการที่27นะครับก็จะเป็น เหรียญหลวงปู่ดูนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับนี่เป็นหลังยันดวงนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกพระพรหมปัญโยนะครับปี31นะครับหลังยันดวงนะครับ นี่ รายการนี้เป็นรายการที่27นะครับ ต่อไปรายการนี้นะครับเป็นรายการที่28นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่28นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รายการนี้ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับปี03นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่28นะครับ ต่อไปรายการที่29นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่29นะครับ เป็นเหรียญพระแก้ววัดมรกตนะครับ ปี12นะครับ ไม่ใช่อันนี้เป็นเหรียญ ที่ระลึกยกที่ระลึกยกช่อฟ้านะครับ ศาลารัฐวัดเนินโพนะครับตำบลหาดกวดนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับปี17นะครับ นี่เป็นพระแก้วมรกตนะครับรายการนี้นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่29นะครับ สำหรับ EP ที่ 15 นี้นะครับ น้องก็มีทั้งหมด 29 รายการนะครับ สำหรับ EP ที่ 15 นี้น้องมีแค่ 29 รายการนะครับ พี่ๆท่านใดชอบพระรายการไหนนะครับ ทักเข้ามาสอบถามนะครับ หรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะครับสำหรับช่อง gamulet156 พระบ้านนะครับ ช่องของ gamulet156 พระบ้านนะครับ ก็จะแบ่งปันพระบ้านนะครับ พระเก่านะครับ ตามบ้านนะครับ เบอร์ติดต่อช่องทางนะครับ ก็จะเป็น โทรแล้วก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ จะเป็นเบอร์ 0644359142 นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะ ทักสอบถามนะครับ หรือว่าชอบรายการไหนอยากเห็นรูปเพิ่มส่งรูปได้นะครับ สำหรับ ก็พี่ๆท่านใดแวะเวียนเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับ เผื่อน้องมีพระมาลงใหม่จะได้เห็นกันทันนะครับ ชอบรายการไหนทักสอบถามกันได้เลยนะครับ สำหรับ EP ที่ 15 นี้น้องก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ และก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ